ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ rune ไอเทมพลังแฝงเพราะวิธีการเล่นของน้อง Capheny จักจี้หัวใจใน patch ปัจจุบันให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปดูในเกมเนี่ยผมขออะไรนิดนึงนะฮะใครที่ไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเนี่ยฝากกดให้กันด้วยนะครับส่วนใครที่ดูผมมานานแสนนานแล้วไม่กดให้กันเนี่ยใจร้ายใจดำมากๆเลยนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับทุกคนขอบคุณครับโอเคอย่างแรกที่เราจะมาดูกันเลยนะครับก็คือในส่วนของไอเทมของ Capheny นะว่าเราออกอะไรกันบ้างนะครับ <coughs> พูดแล้วเจ็บคอจังวะอ่ะมาอย่างแรกนะครับอย่างแรกก็คือในส่วน Fire Storm Bow นะครับในการเร่งความเร็วในการโจมตีซึ่งความเร็วในการโจมตี 1% ของ Capheny เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็น damage 2 หน่วยนะครับเพราะงั้นการที่เราออก Fire Storm Bow เนี่ยจะแรงกว่า Soul Reaver แล้วก็จะมีดูดเลือดด้วยนะครับเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆต่อจากนั้นครับไปรองเท้า Gilded Greaves นะครับจะได้กัน stun ได้ดีนะแต่ว่าใครอยากเร่ง damage แรงๆเนี่ยก็ออก War Boot ก็ได้แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำหลังจากนั้นก็ออกเป็นดาบคิครับเร่งความแรงในการโจมตีแล้วก็เร่งคินะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้ออกเป็น Ifrit Claw นะครับเพราะอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าความเร็วในการโจมตีเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็น damage ซึ่ง Ifrit Claw เนี่ยให้ความเร็วโจมตีถึง 80% ถ้าเราเก็บ stack ครบนะครับ80คูณ2ก็เป็น160เรียกได้ว่าตีแรงโคตรๆนะครับต่อมาครับผมก็ถ้าอยากเร่ง damage ไปอีกนะครับก็ให้ออกไปเป็นดาบแดงนะครับไปเป็นในส่วนของเนี่ยธนูดูดเลือดใหญ่ดาบแดงยิงยับยับไปเลยแต่ถ้ามองหาความสมดุลนะครับแบบยิงแท้งเจ็บยิงแท้งล้มอะไรเงี้ยก็ออกเป็นในส่วนของมูลานะครับแล้วก็เป็น Bow of Slaughter ในชิ้นที่6นะครับส่วนดาบแดงเนี่ยเราสามารถขายรองเท้าทิ้งไปออกเป็นในส่วนของดาบแดงได้นะครับมันก็จะแรงฤทธิ์มันก็จะยิงแรงๆยับยับตีคิเป็นประมาณแบบ10,000ที่ผมเคยทำคลิปไปก็ออกแบบเนี้ยคิหมื่นกว่าแน่นอนเอ้ยถ้าแบบอยากคิหมื่นจริงๆนะนี่ครับ Broken Spear ครับแรงไปอีกครับยิงเป็นขี้มือแน่นอนอันนี้นะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของเซตไอเทมนะครับซึ่งสามารถสลับเปลี่ยนแปลงได้ตามใจชอบนะครับต่อมามาดูในส่วนของ rune ครับผม rune ของ Capheny เนี่ยจริงๆมันค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะครับผมเปิดให้ดูเลยตรงไหนวะ rune Capheny อ่ะอันนี้ครับผม Rampage Spirit Dragon Claw เพราะอย่างที่บอกว่าที่เราไม่ใส่ Assassinate เพราะ Assassinate อ่ะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 1% พลังในการโจมตี 1.6 ถูกไหมครับซึ่งออก 10 อันเนี่ยมันบวกพลังโจมตี 16 แต่ถ้าเราเล่น Spirit 10 เม็ดเนี่ยมันบวกความเร็วในการโจมตี 10% ซึ่งมันจะถูกเปลี่ยนเป็น damage 20 หน่วยนะครับเพราะงั้น Spirit จะคุ้มกว่า Assassinate นะครับผมก็เลยออกเป็น Rampage Spirit Dragon Claw นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของพลังแฝง Capheny นะครับ Capheny ผมใช้เป็นพลังแฝงนี้นะครับมันอาจจะไม่ใช่พลังแฝงที่เร่ง damage ให้เราแบบยิงโคตรแรงที่สุด แต่เป็นพลังแฝงที่ทำให้เราเนี่ยสามารถยิงติดคีได้ถี่ที่สุดนะครับก็จะเป็นตายเกิดนะครับเป็น heal เป็น Gunslinger เอามาเร่ง damage เป็นตายเกิดเป็น Act of Sacrifice เร่ง damage แล้วก็เป็น Blessing นะครับในการเร่งไอเทมคีอันเนี้ยคือถ้าเราออกของคี2ชิ้นขึ้นไปการออก Blessing เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะครับมันจะเพิ่มอัตราการคีเราเยอะมากๆต่อมาถ้าแบบเราอยากยิงแรงจริงๆแบบเราไม่อยากสนอัตราการคีเนี่ยเราก็สามารถออกเป็น Holy Verdict อันนี้ได้นะครับ มันก็จะเป็นการเจาะเกราะทำให้เราเนี่ยยิงคนแรงขึ้นประมาณนี้นะครับในส่วนของรูนไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนวิธีการเล่นวิธีการเดินเกมการ trick การพุ่งยิง2 step เป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมแล้วก็การทำ combo ของน้อง Capheny จักจี้หัวใจใน patch ปัจจุบันให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับอย่างแรกที่เราควรรู้เลยนะครับ Capheny เป็นตัวละครที่เก่งมากๆในเลนมังกรและเก่งมากๆในการเอาไปฟาร์มป่าถ้ามันเกิดนะครับในช่วงต้นเกม Capheny อาจจะฟาร์มป่าไม่ค่อยเก่งเพราะว่าความสามารถของมันดู punish ดีๆนะตอนนี้ punish 800นะครับแต่พอ6 30 วิปุ๊บนะครับ punish เหลือ560นะครับเพราะงั้นเนี่ยต้องบอกว่าตอนแรกอ่ะมันฟาร์มป่าเก่งเกินไปจน GM ต้อง nerf นะครับทำให้มันเนี่ยตี creep ป่าเบาลงนะครับตอนเวล1แล้วจะตีแรงขึ้นไปเรื่อยๆตามเลเวลที่อัพขึ้นไปนะครับเพราะงั้นไฮยาเตะ Capheny อะไรพวกนี้มันจะฟาร์ม creep ป่าช้าแต่ถ้าฟาร์มได้เรื่อยๆเนี่ยสักเวล7เวล8เนี่ยมันจะตีแรงแบบปกติแล้วก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะงั้นตอนต้นเกมก็ค่อยๆฟาร์มไปก่อนอีกอย่างหนึ่งนะครับในตอนนี้เนี่ยผมขอมาแนะนำเรียกว่าเทคนิคที่หลายคนอาจจะไม่รู้หรือว่าหลายคนรู้แล้วก็ข้ามไปก็ได้นะสำหรับเทคนิคการยิง2ทีแบบรวดเร็วนะครับก็คือการยิงปืนเลเซอร์แล้วพุ่ง skill 2แล้วยิงปืนเลเซอร์อีกทีอันนี้จะเป็นการฟาร์มที่ทำให้เราเนี่ยฟาร์มเร็วขึ้นนะครับยิงปุ๊บพุ่งยิงมันจะเรียกว่าเป็นการ cancel animation เพราะการปกติเนี่ยเวลาเรายิงปืนเลเซอร์ครับเวลาเราสลับปืนกลเป็นปืนเลเซอร์ปุ๊บยิงแล้วมันจะมี delay วืบหนึ่งแล้วมันก็ยิงอีกทีแต่การที่เรายิงเลเซอร์ปุ๊บพุ่ง skill 2แล้วยิงซ้ำเนี่ยมันจะไม่มี delay ตรงนั้นนะครับทำให้เราเนี่ยยิงเร็วขึ้นเทคนิคนี้ผมก็ดูมาจากในแข่ง Pro League นี่แหละนะครับแล้วเอามาแนะนำทุกคนนะก็ถือเป็นเทคนิคที่ผมเห็น pro player ทุกคนแม่งใช้กันหมดเลยนะครับที่เอาทุกคนเล่น Capheny เนี่ยใช้เทคนิคนี้หมดเลยแล้วก็ เร่ง damage ได้เร็วนะครับแล้วก็เคลียร์ creep เร็วด้วยนะ creep ในเลนมาก็แบบยิง1ยิง2เนี่ยถ้าติด cri ก็เรียบร้อยนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมมองว่าก็ค่อนข้างเอาน่าสนใจเอามาสอนเพราะว่า เราโดนป่วน buff ตลอดเวลานะครับเปิดมาต้นเกมครับฟาร์ม buff ฟ้าเสร็จปุ๊บแท็กกลางใช่ไหมจะมา buff แดงโดนป่วน buff แดงอ่ะทำยังไงหลายคนก็สงสัยใช่ไหม ก็สมมุติว่าเราฟาร์ม buff เสร็จเราโดนป่วนนะครับเราก็พยายามวิ่งเข้าไป tag lane ครับเลนที่ยังเหลือ creep อยู่นะครับก็ไปเอาตังจาก creep นั้นแล้วก็ฟาร์มเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆเราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบไปเอาคืนหรืออะไรเพราะว่าตัวละครของเราเนี่ยก่อนอื่นเลยเราต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นตัวต้นเกมกลางเกมหรือว่า late game นะครับสำหรับตัวของ Capheny ครับแน่นอนครับเก่งในช่วงกลางเกม late game เนาะต้นเกมเนี่ยโดนเขามา invade buff เนี่ยเอาคืนไม่ได้อยู่แล้วนะครับฟาร์มไปเลยครับฟาร์มยาวๆเลยเกมนี้โชคดีด้วยมีตีมี่นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะยังพอมีเงินอยู่ต่อให้โดนเขาเวทนะครับเพราะตีมี่คุณสมบัติก็คือถ้าตีมี่อยู่ข้างๆตัวไหนก็ตามเนี่ยตัวของเพื่อนเนี่ยจะได้ตังค์เพิ่มขึ้นนะครับจากการฟาร์ม creep เคลียร์ creep อะไรเงี้ยนะครับจังหวะนี้ทีมเขาเล่นดีนะครับเพราะว่าอันนี้ผมมาแบก rank con แล้วมันก็ตอนแรกมัน invade buff แดงใช่ไหมมัน invade buff แดงผมไปเอา buff แดงคืนผมกลัวมันจะเอาแดงปุ๊บมันมาเอาฟ้าเราแทนนะครับในกรณีโดนนี้ก็คือโดนไป2 buff แล้วนะครับภายใน2นาทีเราโดนไป2 buff แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ไปหาเลนที่มันไม่อยู่ครับ แล้วก็ทำการฟาร์มอย่างที่ผมบอกอ่ะเราโดนป่วน buff ไม่เป็นไรเราฟาร์มอ่ะมีพิมพ์หรอยด้วย <laughs> หรอยที่เป็นคนใต้นี่พิมพ์หรอยอ่ะเราก็ฟาร์มไปเห็นไหม เราก็ไม่ต้องรีบครับ เราอาศัยความได้เปรียบยิงสมมติยิงเลเซอร์พุ่ง skill 2ยิงเลเซอร์อันนี้คือเทคนิคที่ทำให้ damage ของเราเนี่ยมาเร็วขึ้นมากแล้วก็จะไม่ชะงักเพราะเวลา Capheny ใช้ปืนเลเซอร์เนี่ยนะครับมันจะยิงแล้วมันจะชะงักมันจะช้ามันจะเดินช้าเพราะงั้นเนี่ยยิงเลเซอร์พุ่งยิงเลเซอร์แล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนกลแล้วก็ยิงต่อได้เลยนะครับมันทำให้เราฟาร์มเร็วก่อนฟาร์มเร็วกว่าสิไม่ใช่ความเร็วก่อนอ่ะ skill 2ครับต้องอธิบายนี้ลืมอธิบาย skill เลยเนาะ skill 2เนี่ยมันจะเห็นว่าเรามี stack อยู่นะครับ stack ของ Capheny เนี่ยพออัพ skill 2ปุ๊บมันจะเก็บ stack ได้ซึ่ง stack ของมันนะครับร่างปืนกลเนี่ยร่างปืนกลจะถือว่าการโจมตีครบ10 stack เนี่ยเราจะได้เจาะเกราะเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ถ้าเป็นเปลี่ยนเป็นปืนเลเซอร์ปุ๊บเนี่ยการโจมตี10 stack นั้นน่ะจะไม่ได้บวกการเจาะเกราะแล้วนะครับมันจะไม่ได้บวกการเจาะเกราะแล้วแต่มันจะไปบวกนะครับในอัตราการ cri แทนเพราะงั้นเนี่ยตัวละครของ Capheny เนี่ยผมแนะนำเลยว่าคุณแค่เอา rune Rampage มาก็พอไม่จำเป็นต้องใช้ rune Rage นะครับเพราะว่าถ้าเราเก็บ stack ครบแล้วเปลี่ยนปืนเลเซอร์เนี่ยครบ10 stack เนี่ยมันก็เพิ่มอัตรา cri มาเยอะมากๆแล้วนะครับอ่ะฟาร์มไปเรื่อยครับไม่ต้องรีบไม่ต้องอะไรเนี่ยจะสังเกตว่าผมค่อยๆฟาร์มค่อยเดินไปนะครับ สำหรับการใช้ ulti ของเราทุกคนก็รู้แล้ว ulti Capheny คืออะไรแต่ถ้าแนะนำว่าใช้แรงที่สุดคือเราเก็บครบ10 stack ร่างปืนกลหรือว่ากด skill 2ร่างปืนกลนะครับเราจะวิ่งเร็วขึ้นและได้ stack เต็มพอเราวิ่งเร็วขึ้นแล้วได้ stack เต็มปุ๊บเนี่ยเราเปิด ulti ครับเปิด ulti จะยิงเป็น damage ออกไปถูกไหมซึ่ง damage ที่ถูกยิงออกไปเนี่ยจะบวกกับอัตราการเจาะเกราะของร่างปืนกลด้วยนะครับการที่เราแบบ stack เต็มแล้วเราอยู่ร่างปืนเลเซอร์แล้วเรายิง ulti ไปเนี่ยมันจะไม่ได้ผลจากการเจาะเกราะของ passive ตรงนี้เข้าใจตรงกันนะครับทุกคนอ่ะประมาณนี้นะครับในส่วนของ Capheny ตอนนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับแล้วก็อีกอย่างที่หลายคนอาจจะงงๆกงๆอยู่นะครับในส่วนของความเร็วในการโจมตีของ Capheny เนี่ยมัน 1% ของความเร็วโจมตีจะถูกเปลี่ยนเป็น damage 2หน่วยนะครับเพราะงั้นไอเทมที่ผมออกเนี่ยผมก็จะออกเป็นในส่วนของ Ifrit Call นะครับมาเร่งความเร็วในการโจมตีทำให้ถูกความเร็วโจมตีเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็น damage ก็จะยิงแรงขึ้นนะครับไปบวกกับอัตรา cri ไปบวกกับอะไรพวกเนี้ยนะครับทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเดี๋ยวกินน้ำแป๊บ จะสังเกตว่าผมเนี่ยพยายามที่จะฟาร์มพยายามที่จะหนีมันตลอดเวลานะครับผมจะไม่เข้าไปบวกไม่เข้าไปสู้อะไรมากมายเพราะว่าผมรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยยังสู้ไม่ได้ในช่วงต้นเกมนะครับแบบเมื่อกี้ยิงไปติดขี้ 1,700 นะครับถามว่าแรงไหมมันก็แรงแต่ว่ามันยังไม่ได้แรงที่สุดของเรานะครับเพราะผมเคยทำคลิปไปแล้ว Capheny ยิงขี้เป็นหมื่นมันก็เคยนะครับ 11,000 10,100 อะไรเงี้ยมันก็เคยติด เพราะงั้นเนี่ยก็ยังไม่ถึง late game เนี่ยก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของ Capheny ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับในช่วงต้นเกมเนาะ ค่อยๆเดินค่อยฟาร์มค่อยยิงไปครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร rank ผมให้เป็น rank สูงสุดของ carry เลยนะครับเป็นตัวละครที่เก่งมากทั้งในเลน dragon ในเลนมังกรหรือว่าในเลนป่าก็ตามนะครับแต่ข้อเสียของมันเลยเนี่ยคือมันโดนล้วงง่ายนะครับการที่จะเล่น Capheny เราต้องเล่น safe นิดนึง นะครับถ้าไม่ safe ยังไงก็เละนะครับไม่ safe ยังไงก็เละนะ ยิงยิงไปครับยิงยิงไปการยิงป้อมเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ปืนกลยิงนะครับมันจะเร็วกว่า ฟาร์มไปเรื่อยฮะ เนี่ยตัวเราเวลาแบบจะวิ่งไปยิงเขาเนี่ยสมมุติว่าแบบเราไม่อยากพุ่งไปนะครับเพราะว่าพุ่งแล้วมันเสียเวลามันแบบพุ่งแล้วหยุดใช่ปะเราก็ใช้ร่างปืนกลกด skill 2มันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับพอวิ่งเร็วขึ้นปุ๊บเราก็กด skill 1ยิงปัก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 ไปนะครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้จังหวะทำ combo นะครับสลับเป็นปืนเลเซอร์ปุ๊บยิง1ทีพุ่ง skill 2ยิงอีก1ทีนะครับมันจะเป็น damage ที่แรงมากๆนะเนี่ยเห็นปะปึ๊บปึ๊บนะครับยิงปึ๊บปึ๊บถ้าเมื่อกี้ติดคี2รอบเนี่ยเรียวมะก็น่าจะตายนะครับ ฟาร์มไปเห็นไหมมันฟาร์มมันเป็นตัวที่ฟาร์มสนุกมากครับยิงยิงประมาณนี้นะครับ เป็นตัวละครที่เก่งมากๆก็สามารถใช้พลังแฝงในส่วนของผีเสื้อได้นะครับก็จะเป็นการ slow นะครับให้อีกทีเนี่ยโดนเรายิงซ้ำไปได้2ทีนะครับในการ combo 1ครั้งนะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราเล่นเป็นป่าเนี่ยเอาเป็นตายเกิดมาก็ดีครับเราจะได้แบบ sustain สมมุติว่าเราตายเราจะได้กดเกิดมาอีกรอบแต่ถ้าเราไม่ตายภายใน12นาทีเนี่ยมันก็จะรีเงินให้เรานะครับมันก็จะให้เงินเรามา600บาทนะครับต่อการไม่ตาย1ครั้งก็เป็นพลังแฝงที่ดีพอสมควรเลยนะครับ สังเกตว่าผมเนี่ยฟาร์มตอนแรกเนี่ยเราโดนกดดันถูกไหมครับตอนแรกเราโดนกดดันตอนแรกเราแบบเฮ้ยป่าหายไป2นาที3นาทีผมได้ buff 2ตัวเองแต่เล่นไปเล่นมาเฮ้ยทำไมของมันกลับมานะครับเราก็ต้อง เขาเรียกว่าสมมุติว่าเราสู้เขาไม่ได้เนี่ยเขาทำอะไรอยู่เราทำสวนเขาอยู่บนเราอยู่ล่างเขาอยู่ล่างเราอยู่บนเขาเข้าป่าเราเราออกนอกป่าอะไรแบบเนี้ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยยังสามารถที่จะฟาร์มได้อยู่นะครับแล้วก็มีเงินเล่นได้นะครับไม่งั้นเนี่ยการที่เราไปวิ่งไปเต้นตามเกมเขาเนี่ยโดนเวท buff อูไม่ได้กูจะเอาคืนไปเอาคืนปุ๊บโดนเขาปิดโดนเขาปิดปุ๊บพังนะครับเพราะงั้นเวลาเล่นโดนเวทป่าอะไรเงี้ยเราก็พยายามแก้เกมนะครับเท่าที่รูปเกมตอนนั้นมันจะแก้ได้นะครับแต่ก็แนะนำถ้าโดนเวทป่าก็ ถ้าเราสวนเอาคืนได้เช่นเราเล่นเป็นเซเนเทียเราเล่นเป็นเอรันดอร์เราคืนได้อยู่แล้วถูกป่ะแต่เราเล่นเป็น Capheny เนี่ยมันไม่ค่อยน่าเข้านะครับมันไม่ค่อยน่าเข้าจริงๆ สังเกตไหมเมื่อกี้ combo นะครับยิง1นะครับยิง1พุ่งยิง1พุ่งยิง1พุ่งไปเรื่อยแบบเนี้ย ซึ่งก็เป็นอะไรที่แรงละตอนนี้นะครับ8 นาทีมีตีมี่อยู่ข้างๆนะครับยังไงก็ชิลเห็นไหมยิงแล้วพุ่งแล้วยิงนะครับยิงแล้วพุ่งแล้วยิงไม่เชื่อลองไปสร้างเล่นกับบอทก็ได้นะครับแล้วก็ยิงปกติยิงปกติแบบโง่ๆดูแล้วก็ยิงแบบยิงแล้วพุ่ง skill 2แล้วยิงดูความต่างเนี่ยมันต่างกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะงั้นอยากให้ลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับเทคนิคการเล่นอันนี้เนาะเพราะผมเห็นแบบ pro player ทุกคนเลยจริงๆที่เล่นนะครับดูในแข่งแล้วแบบมึงพุ่งยิงพุ่งยิงพุ่งยิงเรื่อยๆเลยเนาะนะครับก็ถ้าหลายคนเอาไปเล่นผมก็คิดว่าน่าจะพัฒนาได้เยอะพอสมควรเลยนะอ่ะฟาร์มไปก่อนครับ เนี่ย ค่อยๆเล่นค่อยๆวิ่งค่อยยิงครับเฟนนี่เป็นตัวละครที่ late game ก็แบบโคตรจะน่ากลัวนะครับยิ่งมีแบบธนูดูดเลือดใหญ่1อันเราก็ยิงเละแล้วครับใครเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราใช้เป็นกระสุนเลเซอร์ถูกไหมกระสุนเลเซอร์ยิง1ทีถ้าติดคิ 4,000 เนี่ยมันดูดเลือดมา 60% จาก 4,000 นะครับก็ดูดเยอะมากๆซึ่งการบวกดูดเลือด 60% เนี่ยเมื่อก่อนมันดูด 90 ใช่ไหมยิง 4,000 ไปเนี่ยเราได้ 3,900 เลยนะแต่ว่าตอนเนี้ยเรายิง 4,000 ไปมันบวก 60% ก็จริงจากการดูดเลือดแต่เรามีธนูดูดเลือดด้วยครับธนูดูดเลือดก็คือธนูฟาร์มของเราอ่ะมันก็บวกอัตราดูดเลือดมาประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่าต่อให้ยิงไปเนี่ยยิง 5,000 เนี่ยเราก็ได้เลือดคืนมาแบบเยอะอยู่ 3,000 กว่านะครับก็ตายยากนะครับแล้วก็เกมนำก็ไม่ค่อยมีใครเอาลงแล้วล่ะครับถ้าเกมนำแบบเนี้ยนะ ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามประมาณนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันทำให้การเล่นของเราเนี่ยมีมิติขึ้นแล้วก็หลากหลายขึ้นด้วยนะครับกับการยิงแล้วพุ่งแล้วยิงแล้วแบบสลับปืนยิงไปมาเนี่ยมันจะทำให้เราเล่น Capheny สนุกขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ฝีมือด้วยนะว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าบางทีมันก็แอบจะทำยากอยู่เหมือนกันนะการยิงแล้วพุ่งแล้วยิงอะไรเงี้ย <coughs> ยิงครับ1ทีหาย ไล่ยิงต่อตัวที่2ตัวละครเราแม่งแบบ OP มากเลยนะ เนี่ยผมเห็นบัตเตอร์ไฟมาอ้อมหลังใช่ไหมเวลาเล่นเนี่ยมอง minimap บ่อยๆครับจังหวะนี้ผมมือช้านะเอาจริงๆผมมือช้าคิดช้ามากเลยถ้าผมคิดเร็วกว่านี้มันน่าจะตายเร็วกว่านี้นะฮะ คือแบบจริงๆมันก็น่าจะเปลี่ยนกด skill 2ลั่นติไปตั้งนานแล้วมัววิ่งงงๆอยู่ก็พลาดไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ได้ค่าได้ mega kill อยู่ดีนะครับ ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้กลับมาลงคลิปแล้วนะครับจากที่ หายไปสักพักหนึ่งตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับตอนนี้ก็ 300,000 sub แล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ก็พรุ่งนี้ตัวละครใหม่เข้ามานะก็รอดูนะครับสำหรับตัวละครที่ ไม่ค่อยมีประโยชน์ <laughs> นะครับสำหรับตัวละครที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ผมว่าก็ลองดูแล้วกันว่าผมจะรีวิวแบบไหนเนาะ เดี๋ยวไงวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันอีกรอบพรุ่งนี้นะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ ก็จะรันคลิปให้จบนะแต่ว่าตัวผมไปกินน้ำแล้ว <coughs> ไม่ไหว <laughs> เจ็บคอเจ็บคอ